เจ้าค่ะ
เข้มแข็ง
ก็อยู่นี่แหละเจ้าค่ะ ประมาณ3 ทุ่ม
สามโลน่าสุด
มีที่นั่งไหม
เอ้ยบ่ต้อง
โอ้สาธุ
เป็นไง ได้ยินข่าวว่าไม่สบายจะมาเยี่ยมหลายคนหลายหนแล้วแต่ยังไม่มีเวลามา
วันนั้นอยู่โรงพยาบาลมุก ย้ายมานี้2 วัน2 วัน เจ็บลิ้น
เจ็บลิ้น
ยา ไม่เจ็บ
อ๋อ ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังเขาทนได้อยู่ล่ะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เข้าใจ ว่าเป็นหยัง
มือยังบวมอยู่
โอ้ ฟังธรรมะพร้อม ดีดี ดีด้วยล่ะ
ปวดแห้งบ่
บ่ค่อยปวดเจ้าค่ะ พออยู่
เป็นจั่งใดน้อ ถึงใดน้อ วางขันธ์ห้าได้แล้วบ่
อ๋อ ละ
อือฮึ
ละทุกอย่าง
อืม
บ่เอา
บ่เอาบ่
คุณหมอเขาให้ออกไปบ้านไหม
ฮะ
เขาให้ไปกลับบ้านเมื่อไหร่
หมอให้กลับวันไหน
4 วัน
อ่า
4 วัน
ก็ได้กลับละ เป็นหยังบ่เป็นหยังธรรมดา
อืม
แต่ก็เศร้าเจ็บแล้วล่ะ
เจตนาไม่ได้ความตายมาใกล้แล้ว
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ เราต้องทำใจ
ใจดีๆไว้
อาหารร่าเริง
สาธุสาธุคุณแม่
อาหารร่าเริง
ได้ใส่มอร์ฟีน มอร์ฟีน ได้ใส่
มอร์ฟีนไม่ได้ใช้เจ้าค่ะภันเต
ไม่ได้เจ็บไม่
คีโม
เจ้าค่ะ
อ๋อคีโม
ยังแล้วคีโมมันเหนื่อย
อ๋อ
พอแล้ววัดไปเลยบ่ต้องออกแล้ว
อืม ระวัง ผู้ป่วยตกเตียง
อาหาร ก่อน ตอนนี้มีเวลาแล้ว
เจ้าค่ะ
บ่ต้องห่วงแล้ว
บ่ห่วงหยัง
เบิดความห่วงเบิดความอะไร
แก่ปานนี้แล้ว
เนาะแต่ก็ห่วงไว้ ยัง
อันนี้จักโมงแล้วกินข้าวแล้วไป กินจังไดอยู่จังได
เขาบดเขามาให้กิน
อ๋อ ดีอยู่บ่ได้ทั้งไป
กินน้ำมะพร้าว
อ่า
กินนมทับทิม กินส้มเขียวหวาน
อ่า ดี
จำได้จักลูก มีไผเนี่ย
จำได้ว่า
ก็เห็นนั่งอยู่
เออ
เห็นนั่งอยู่สวนธรรมยังมันลูกเลย
ว่า
เอเอมันไผบุ
เอ เอาเปิดเครื่องมือเอไป
เออ
อ๋อจำได้ไหม
ทำได้จ้ะ
เอออ่า
เห็นอยู่
นี่พันเตอนนท์
เอ
พันเตอนนท์จำได้ว่าคนละเอียดนะ
โอ้เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
คนละเอียดที่มากกับพันเตชิดตะกี้นะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะจำได้แล้ว
ยังจิตจำได้ว่ายังจิตให้หนังสือวิทยุกับพระภิกขุร้อยเอ็ดไป
เจ้าค่ะ
รูปหนึ่งนะ
พันเตชิด
ตอนนี้เพิ่นศรัทธาพุทธวจนะเพิ่นฝาก มาเยี่ยมอยู่
อ๋อ
พันเตอาวุโสพิลม
เจ้าค่ะ
เพิ่นถามหาอยู่ว่ายังจิตเป็นจังได
อ๋อ
ก็เลยรายงานเพิ่นส่งรูปอะไรให้เพิ่นเบิ่งแล้ว มีโอกาสเพิ่นสิขึ้นมาอยู่เพิ่นว่า เนาะ บ่ต้องเป็นห่วงเพิ่นก็แสดงว่าชักนำแนะนำให้เพิ่นได้ดีรูปหนึ่งกัน
ก็ต้องกลับไปใส่ได้อยู่สวนธรรมหมดเลยเจ้าค่ะ
คือว่าจังซั่น
แต่มันมีหลายๆลูก
อ๋อ
เจ้าของที่เป็นพระอยู่ไรก็ดีใจ
เงินที่สร้างล่าด้วย ไม่สร้างล่าเลย จังดีๆแล้วลูกเพิ่มใจ เรื่องล่าครับใจสมบูรณ์คือดีไม่ชอบแต่สู้มาได้ยังมาได้ ต้องเป็นห่วง อุทิศ สร้าง ให้เป็น ที่ระลึกไป เรื่องผิด ได้ทำถูกต้องต่อหน้าที่แล้ว เห็นมา เนาะ เจ้าภาพใจร่วมใจ บรรยากาศ อยู่ ดีตลอดไปว่าจะเกิดยังไง เนาะ ตอนนี้ถึงเวลาพิจารณาได้แล้วพิจารณาได้ ชัดเจนแล้ว เห็นชัดเป็นประจักษ์
ท่านพักวิทยุไปดูลม
โทรศัพท์ในนั้น
มาเจ้าค่ะ
6 โมงเนาะ
เมื่อนั้นพันเตโทรมา นอนหลับ ใครโทรมาก็รับตลอด
มันก็
โอ้ นี่โยมตั้งแต่ สร้างวัดสวนธรรมมา
3-4 ปีแล้วไปทุกวันทุกวัน
ตั้งแต่มีปีนี้อ่ะไม่ไปก็เลยมาเยี่ยม
ไกลไปเลยก็เลยมา
ปีนี้ก็เลย มาเยี่ยม
ขี่มอเตอร์ไซค์บางทีก็หกล้ม
เหรอ
หกล้ม วันนั้นฝนตกนะ
ฝนตกลื่น
ออกมา อุ้ยเราจะได้ผักอะไรไปให้พันเต จอดรถ
อ๋อ
หม้อข้าวคว่ำหมดเลย
อ๋อ เป็นหยัง จิตเฮามันได้ดีแล้วล่ะบ่ต้องคิดหยังหลาย ส่วนใด
แม่อยากให้ภิกขุได้มีเวลาขวนขวายในเรื่องของธรรมในเรื่องของกิจของสงฆ์แล้วแม่ก็พยายามที่จะ หาอาหารไป ถวายภันเต อย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ฝนตกฟ้าร้องไงแม่ก็ไป
อื
<laughs> ขับมอไซค์ก็หกล้มมั่งลื่นมั่งตลกขาเป็นแผลหมดเลยก็มี
ม อืม ถูกเนาะ ดีเลยแบบนี้
วันนี้แม่จำหนูได้แล้วเนาะ
จ้า
ตอนที่อยู่โรงพยาบาลมุกจำหงไม่ได้ <laughs> จ้าแม่ดีขึ้นเยอะแล้ววันนี้
เป็นฟังเครื่องระลึกถึงกันก่อน
จ้า
การอนุเคราะห์กัน ก็ พวกภิกขุก็บ่มีหยังให้
เจ้าค่ะดีแล้วมาเยี่ยม
ให้แต่อมตะธรรม
เจ้าค่ะ
โยมก็ อนุเคราะห์เรื่อง อาหารที่อยู่ปัจจัยวีสาต่างๆ ของปัจจัย เพราะสิ่งนี้ล่ะเราจึงได้มาเจอกันอนุเคราะห์กันสงเคราะห์กัน
คิดว่าถ้าสบายสินิมนต์ภิกขุไปบ้าน ฉันอาหาร
ตอนนี้บ่ต้องหวังอะหวังนิพพานดีกว่าหวังนิพพานดีกว่า
โอ้ร้องวังแล้ว เจ้าค่ะ
เนาะดีกว่านิมนต์ภิกขุเข้าบ้านพุ่นเนาะ
เจ้าค่ะ
เนาะ
นิมนต์ไปหลายสามเที่ยแล้ว
<laughs> เดี๋ยวจะไปให้ดอก
พระอาจารย์ปรีชา
<laughs> บ่ต้องนิมนต์ก็ได้ <laughs>
พันเตเอ โอ้พันเตยังค่ะ
เพราะภิกขุเพิ่นก็รู้อยู่ว่าสกุลนี้เขาเจ้า ควรแก่การขอ ถ้ามีกิจอิหยังของเจ้าของที่ยังเหลืออยู่ รีบเร่งเฮ็ด ประโยชน์อิหยังแทนที่ยังบ่ทันได้ถึง เพียรพยายาม หมู่สหธรรมิกเราผู้หนึ่งก็ถ่ายบ่ได้หยังบ่ได้ ปวดแฮงบ่เพิ่นก็หวังเด้หวังไปนั่นหวังอันนี้เราก็หวังว่า วันนี้ก็หวังอย่างเดียวคือความอมตะธรรม ความบ่แก่บ่เกิดบ่เจ็บบ่ตาย
นั่นแหละว่าไม่ใช่นะ
บ่โศกบ่เศร้า
เราต้องอยู่กับลมเวลาที่ตาย
เอาเสวยนาทิตธรรมเลยนะบ่ต้องไปอยู่บ่ต้องไปสนใจช่วงธรรมมรณกาเลบ่ อยากเสวยมันเนี่ยบ่ กับเร่งปรารภความเพียรไปเรื่อยๆอยู่กับลมหายใจเห็นมันเกิด
มันต้องมุงลวดเอาไว้ให้แล้วยุงเข้ามาหาเรา
มันดับ
ตัวมุงลวดไว้ให้เรา
บ่ค่อยมียุงหรอก
แสวงหาสิ่งที่มันประเสริฐคือ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวยุงลายเขามาตัวขามพอดีคุณคนเข้ามา
ธรรมดา เขาก็แสวงมาหลายแล้วนะทั้ง บุตรระยะ พระธาตุกรรมกรเนาะ
แสวงหาทรัพย์ที่ประเสริฐ
นี่เขากำลังจะมาแสวงหาสิ่งที่มันบ่เกิด
เจ้าค่ะ
มันบ่ แก่ มันบ่เจ็บมันบ่ไข้ มันบ่ตาย
ทางไปนิพพานพระพุทธเจ้าก็บอกไว้แล้ว
ลองเฮ็ดคักๆเบิ่งดูเสวยหน้าที่ธรรมบ่ต้องไปมรณกาเลเบิ่งดู
ถ้าที่จะทำให้จังไหนท่านเจ
ก็เห็นเกิดดับซ้ำๆจนเบื่อจนหน่ายเห็นอนิจจัง
อ๋อเห็นเกิดดับอ๋อ
เฮาไปอยู่กับลมก็แสดงว่าลมนั้นดับไป นามเกิด รูปเกิดนามดับรูปดับนามเกิดมันจะซ้ำๆซ้ำๆ
เจ้าค่ะ
เมื่อเฮา พอใจในสิ่งใดเฮาก็จะไปเฮ็ดในสิ่งนั้น
ต้องละมันเสีย
ต้องละความพอใจ เฮาก็คอยสังเกตไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ ว่า เฮาพอใจในรูปอยู่บ่ เฮาพอใจในเวทนาอยู่บ่ เฮาพอใจใน สัญญาอยู่บ่สังขารอยู่บ่วิญญาณอยู่บ่
บ่เอาแล้ว
ถ้าเฮายังหลงเข้าไปยึดมันอยู่แสดงว่าเฮายังพอใจ อาศัยความเพียรความเพียรมีผล ความเพียรมีผลอยู่แล้ว ตอนนี้ ที่พึ่งอันประเสริฐก็มีแล้ว ธรรมอันเป็นเบาเป็นเครื่องเบาใจของโยมจิตกับโยมจิตได้กระทำแล้วคือโยมจิตมี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะ มีพระธรรมเป็นสรณะ มีพระสงฆ์เป็นสรณะ จาคะ ตอนนี้โยมจิตเหลือจาคะอย่างเดียว จาคะขันธ์ห้า
บ่ฟัง
สละเงินขันธ์ห้าเรื่องที่เรื่องทางโยมจิตเหลือจาคะว่างจากเบิด มันว่าเหลือแต่ขันธ์ห้าอย่างเดียวเนาะละความตระหนี่อันเป็น <laughs> เนาะ เฮ็ดให้ได้เนาะ อย่าท้อตอนนี้คือตน ต้องพึ่งธรรม เฮาเว้าได้ส่ำนี้เนาะ ตนเองเท่านั้น ที่จะรู้ตนเอง เอาธรรมเป็นสรณะ เอาธรรมเป็นที่พึ่ง จะรู้ว่าเรายังลงมั่นในพระธรรมปานใด ที่พึ่งที่แท้จริงเราก็ได้มีแล้วติเนาะ
ว่ายังลงมันอยู่บ่หวั่นไหว
เบาใจแล้วเนาะ มีธรรมเป็นเครื่องเบาใจ
ลูกก็ทำงานอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ
เป็นเวรอยู่
เอาเยอะ จ้ะ ถ้าเขาเจ้าจะให้มอร์ฟีนก็อย่าเอาเด้อ
เพราะเอาเขาบ่ให้เด้
เออ อย่าเอา อย่าสายแสงก็พอแล้วล่ะมันก็ส่ำนั้นแหละ ขี้ม่วนก็พอส่ำนั้นแหละ
หัวก็ซ้ำนั่นล่ะ
เราต้องอาจหาญตั่ว อาจหาญเอาเรามีธรรมเป็นที่พึ่งล่ะ เขาเจ้าบ่มีธรรมเป็นที่พึ่งเด้เราต้องอาศัยตรงนั้น เรามีแล้วเรามั่นใจแล้วโอ๊ยบ่เอาละ เราค่อย
ไม่ต้องการละ
การทำกาละดีกว่าเนาะ เราสนใจประโยชน์ตน เราจะ ถ่ายจะขี้จะเหี่ยวจะเหี่ยบ่มีไผเมี้ยนก็ช่าง สุดท้ายเราก็ต้องละสิ่งนี้อยู่ดี ไผจะด่าเราไผหยังก็ช่าง เข้าใจบ่ ต้องเข้าใจว่า มันเป็นจั่งซี้ล่ะ
น้องหญิง น้อยอย่าพูดพูด
ใจมันแกว่งไปแกว่งมา คักบ่ซุมื้อนี้
บ่
บ่ ถ้าเราฟุ้งซ่านเราก็กลับมาอยู่อุเบกขา เซาคิดเซาตึก พยายาม เหมือนไฟ ไหม้เทิง ศีรษะ เราก็ตั้งฉันทะ วายามะ อุตสาหะ กุศลหี อปฏิวาณี แล้วก็ สติ สัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อจะดับไฟที่ว่า อกุศลเกิดอยู่ในใจ เชิญค่ะ พุทธเจ้าให้ตึกในสิ่งใดตึกช่วงตึกอะเราก็ตึกอยู่ในธรรมพระพุทธเจ้าตึกในปฏิจจสมุปบาท ตึกโอ้พอเรามีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร
มันต้องละอวิชชาให้ได้นะ
พอมีสังขารเป็นปัจจัยเราก็ตึกไปค่อยๆตึกไปเรื่อยๆตึกวนซ้ำไหม ท่องเรื่อยๆ พอมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีนาม พอมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณมีนามเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป พอมีผัสสะจึงมี เวทนา
นั่นนี่มีบ่
เวลาเราตึกแล้วตึกเราตึกพวกนี้ไว้ ตึกไป แล้วธรรมมันก็วนตกไปจั่งซี้ จากเราเคยโอ้ เป็นส่ำนี้ พอธรรมะของพระศาสดาเป็นของลึก ว่าด้วยเรื่องสุญญตา มัน ยากที่จะคิดเด้ เราอาศัยการ ใคร่ครวญประจำประจำเนืองๆบ่อยๆ ยากที่จะคิดไปว่ามันเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้ มันอาศัยจิตตั้งมั่น อาศัยจิตตั้งมั่นก็เป็นเหตุให้ยถาภูตญาณทัสสนะ การรู้เห็นตามความเป็นจริงเกิดปรากฏ ก็เป็นเหตุให้เรา ปล่อยวาง ให้รู้ตามความเป็นจริง บอกครับมีใบอย่างที่ต่อ แล้วแต่คุณ ทุกคนจะได้กล่าวไว้เนาะ
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ